สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่ตามหาซิมเทพเน็ตรายปีโปรคุ้มๆ 2025 นี้นะครับ ว่ามีโปรอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ โปรของ AIS 1 Call มี 2 โปรนะครับ ล่าสุดอย่าซื้อผิดกันนะครับ ของ AIS 1 Call มีโปร 15 เมก Marathon Max 50 กิกต่อเดือน และ 100 กิกต่อเดือน ไม่มีแบบ Unlimited นะครับย้ำนะเน็ตรายปีค่าย
Okay.
AIS 1 Call มีแบบจำกัดจำนวนกิกอย่างเดียวนะครับ แบบไม่อั้นไม่มีนะ มี 50 กิกต่อเดือน และ 100 กิกต่อเดือนนาน 12 เดือนจ่ายเงินครั้งเดียวนะครับ ของ True มี 6 เมก 15 เมก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับใส่มือถือ 4G 5G ได้นะครับ ในส่วนของตัวค่าย Infinix ของเสา NT นั่นเองครับ สามารถที่จะใช้งานได้แบบไม่อั้นมี 2 โปร 15 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด และแบบ Max Speed ไม่จำกัดความเร็ว และในส่วนของปริมาณการใช้งานเลย ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ในส่วนของตัวเสา TOT ในส่วนของตัวค่าย Infinix นั่นเองครับ ถ้าเกิดสัญญาณอ่อนก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ช้านะครับ สัญญาณเข้มก็จะแรงระดับเป็น100 เมกอาจจะมีให้เห็นนะ แต่ถ้าเกิดนอกเมืองสัญญาณอาจจะขาดหายได้นั่นเองครับ เวลาเราใช้งานต้องดูด้วยนะ จุดที่เราอยู่มีค่ายไหนนะครับจำง่ายๆเลยซิมเน็ตที่จำกัด 100 กิก 50 กิก จะเขียนตามหลังว่า x 100นะครับผมหรือว่า 50 กิกต่อเดือนอะไรเงี้ย เวลาเราสั่งซื้อไปจะทำการตัดเน็ตทันทีไม่มีลดสปีดด้วยนะครับ เพื่อนๆต้องเติมเงินเลี้ยงเน็ตอีกทีนะครับ กรณีที่เราใช้งานเกินกำหนดจำนวนกิกนั่นเองครับผม แต่ใช้งาน 12 เดือนเหมือนกันนะครับ จ่ายเงินครั้งเดียว ไม่ต้องเติมเงินเลี้ยงวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปใช้งานเพื่อนๆใช้งานเน็ตเยอะเลือกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด แต่ถ้าเกิดเราใช้งานแบบชั่วคราวเป็นซิมสำรองนะครับผมเราก็สามารถสั่งซื้อซิม AIS ไปได้นะครับซิมเน็ตรายปี ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิป สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อลงทะเบียนด้วยตัวเองได้เลย หรือว่าจะถือซิม True และ AIS สามารถที่จะเปิดเบอร์ที่ศูนย์ได้ แต่ถ้าเกิดในส่วนของตัว Infinite ดาวน์โหลดแอป Infinite ลงทะเบียนที่มือถือเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับโปรเด็ดๆโปรดีๆกับซิมเทพเน็ตรายปีมาอัปเดตกันเรื่อยๆนั่นเองครับกับไอ้ isong review ซิมเทพเน็ตรายปี และตัวเราเตอร์ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ